หน้าฝนนี้ตาแดงระบาดก็มาแล้วค่ะ เรามาเรียนรู้วิธีปกป้องตนเองจากตาแดงกันนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในความรู้ที่เราต้องรู้และป้องกันตนเองให้ได้ ก่อนที่จะทำให้ร่างกายทรุดโทรมลงกว่านี้ค่ะ โรคตาแดงเป็นโรคที่ระบาดในช่วงหน้าฝนอยู่แล้วนะคะ และบางคนก็ต้องเรียนรู้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการที่เนื้อเยื่อชั้นใสนะคะ ที่ติดอยู่ตาขาวเนี่ยมีการติดเชื้อนะคะ หรือมีการอักเสบเกิดขึ้นเกิดสีแดงอ่อนหรือแดงจัดนะคะ และที่สำคัญนะคะ อาจจะเกิดจากการได้รับสารพิษหรือสิ่งแปลกปลอมที่ใส่เข้าไปก็ได้ เช่นคอนแทคเลนส์นะคะ หรือโรคภูมิแพ้ภูมิต้านทานตนเองนะคะ ซึ่งมีลักษณะอาการก็คือมีตาสีแดงนะคะ น้ำตาไหล ปวดตาแสบตาแพ้แสง เคืองตาคันตามีขี้ตา สีของขี้ตาก็บอกได้ตามสาเหตุ ขี้ตาใสสีขาวหรือขุ่น เกิดจากการติดเชื้อไวรัสหรือโรคภูมิแพ้ ถ้าขี้ตาสีเขียวหรือสีเหลืองก็มักจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ และทำให้เราเนี่ยมีอาการปวดตา ถ้าลุกลามรุนแรงก็อาจจะเป็นโรคต้อหินหรือม่านตาอักเสบได้นะคะ สาเหตุของโรคตาแดงมีอะไรบ้าง ก็อาจจะเกิดจากพาหะนะคะ ก็คือเชื้อโรคอันที่1 อันที่2ก็คือจากน้ำหรือจากแมงหวี่นะคะ ที่นำเชื้อโรคมาสู่ตาเราก็ได้ ถ้าเป็นเชื้อไวรัสนะคะ ก็มีนะคะ เชื้อแบคทีเรียก็มีหรือโรคภูมิแพ้ หรือสาเหตุอื่นๆ เช่น อาจจะเจอสารเคมีหรือกรดด่างมากเกินไป หรือภูมิต้านทานตนเองนะคะ หรือการใส่สิ่งแปลกปลอมเข้าตา เช่นคอนแทคเลนส์เป็นต้นนะคะ นี่คือสาเหตุ ส่วนการรักษาก็มักจะหายได้เองภายใน 1-2 สัปดาห์ค่ะ แต่ที่สำคัญควรหยุดเรียนหรือหยุดงานอย่างน้อยสัก 3 วัน เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโรคให้ผู้อื่นนะคะ ให้พักผ่อนเยอะๆ พักการใช้สายตา แล้วก็ผ้าที่เราใช้เช็ดน้ำตาซับน้ำตาก็ควรทิ้งอย่างถูกที่นะคะ ไม่ทิ้งเรี่ยราดห่อ ถุงพลาสติกดีๆนะคะ ถ้าโรคตาแดงติดจากเชื้อแบคทีเรียต้องใช้ยาปฏิชีวนะเฉพาะนะคะ หยอดตานะคะ หรือป้ายตา ถ้าเกิดจากเชื้อไวรัสมักจะหายได้เองค่ะ แต่ต้องใช้เวลาอาจมีอาการแสบบวมร้อน เราใช้น้ำแข็งประคบได้หรือทานยาแก้ปวด หรืออาการคันก็ทานยาแก้คันแก้แพ้ได้นะคะ จะทำให้สบายตาขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราเรียนรู้นะคะว่าโรคตาแดงที่เกิดจากภูมิแพ้นะคะ เราก็อาจจะหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นนะคะ ต่อมาถ้าเป็นโรคตาแดงที่เกิดจากสารเคมีหรือสารพิษ เราต้องใช้น้ำสะอาดนะคะ ล้างเช่น normal saline หรือ Ringer lactate solution นะคะ ล้างตาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนที่จะไปพบแพทย์นะคะ และที่สำคัญนะคะ 9 วิธีที่ป้องกันโรคตาแดงไม่ให้มากวนใจเราช่วงหน้าฝนนะคะ ข้อที่ 1 ต้องล้างมือให้สะอาดและล้างบ่อยๆด้วยค่ะ ไม่นำมือมาสัมผัสดวงตาถ้ายังไม่ได้ล้างมือ หลีกเลี่ยงใกล้ชิดกับผู้ที่เป็น งดใช้ของร่วมกับผู้ที่เป็น เลี่ยงการว่ายน้ำ เลี่ยงอยู่ในพื้นที่แออัด สวมแว่นกันแดดเพื่อกันฝุ่นกันลมนะคะ ระวังไม่ให้แมงหรือสิ่งแปลกปลอมเข้าตา แล้วก็สวมแมสปิดจมูกเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสชนิดอื่นๆด้วยค่ะ ว้าว 9 วิธีนะคะ เป็นตัวป้องกันตาแดง แล้วก็ที่สำคัญค่ะ บางคนตาแดงมากขึ้นจากการนั่งทำงานไม่ถูกท่าจัดตำแหน่งคอมพิวเตอร์ใหม่นะคะ ให้หน้าจออยู่ห่างจากดวงตาประมาณสัก 20-30 นิ้วก็ได้นะคะ บริเวณโต๊ะทำงานควรมีแสงสว่างเพียงพอจะทำให้มองจอได้สบายขึ้น แล้วก็อาการตาล้าก็ลดลง ปรับแสงจอคอมพิวเตอร์นะคะ หรือโน้ตบุ๊กให้ไม่มืดหรือสว่างจ้าจนเกินไปนะคะ และป้องกันอาการปวดร้าวได้โดยการหาอะไรเขียวๆมาไว้ใกล้ๆ แล้วก็มองอาจจะเป็นต้นไม้เล็กๆนะคะ ปรับขนาดตัวอักษรให้ขยายใหญ่ชัดไม่ต้องเพ่งมากนัก แล้วก็กระพริบตาบ่อยๆ ป้องกันดวงตาแห้งนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำบ่อยๆด้วยนะคะ สวมแว่นกรองแสงหรือใส่เลนส์ตัดแสงสีฟ้าก็จะดีมากเลยค่ะ อันนี้เป็นวิธีการปกป้องดวงตาอย่างง่ายนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีกลุ่มวิตามิน A เยอะๆนะคะ เช่นมะละกอสุกกลุ่มแครอทนะคะ เบต้าแคโรทีนช่วยบำรุงสายตาท่านได้กลุ่มผักบุ้งนะคะ ช่วยให้ตาใสนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ ติดตามต่อคลิปเต็มที่ Hug Health and Herb นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 49 นะคะ เรื่องตาโรคตาแดงนะคะ ก็ฝากไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ